ซองแล้วเนาะพี่น้อง ส่งมาซองนี่ก็อิ่มที่บัดนี้ ไม่หิวจุกจิกเพิ่นว่า หิวคือเก่าเราข่อยกินหลายเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย ฮ้อน ข่อยกินบ่หลายค่ะพี่น้องเพราะว่าข่อยดื่มน้ำคอลลาเจนลงไปละ แก้วหนึ่ง กาแฟนี่ก็ดื่มพอประมาณบ่ดื่มหลายเกินไป หอมเข้มข้น หอมเข้มข้นไม่ใส่น้ำเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเจงเลง มันจะหลวงน้ำเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะพี่น้อง หอม พี่น้อง คนสวีเดนกินกาแฟดื่มกาแฟถ้าอยากให้ดื่มกาแฟอร่อย แก้วกาแฟก็ต้องของแท้นะเด้อค่ะเพิ่นว่า ข่อยก็บ่ค่อยฮู้เรื่องดอกแต่กี้มาอยู่ใหม่ๆพี่น้องเอ้ย ก็สิออกมาประมาณสีนี้งามๆพี่น้อง ขอบแก้ว แก้วก็สิเป็นเนื้อเซรามิกของแท้ มียี่ห้อขึ้นชื่อเนาะค่ะคือว่าเรอสตรันด์ เรอสตรันด์ มันชื่อจากแหล่งผลิต เครื่องเซรามิก อย่างดีค่ะพี่น้องขึ้นชื่อของเขาเจ้าก็มีราคาแพงสูงอยู่ พี่น้องเบิ่งว่า ขอบปากกาแฟที่กินแซ่บคือ สิเอียงๆออกไปแล้วก็บางๆค่ะถ้า ขอบปากกาแฟหนาๆกินกาแฟบ่แซ่บเพิ่นว่าพี่น้อง ข่อยก็ว่าน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สิส่งซ่า ส่งซ่าแล้วก็มาส่งกาแฟแล้วก็มาส่งซ่าต่อพี่น้องที่นี่ ซ่ามักเลมอนจ้ะ ข่อยคิดว่าข่อยสิใส่เพียงเดียวพี่น้องปกติสิใส่ขิงนำค่ะ ซ่าน้ำผึ้ง บักเลมอน บ่ฮู้ว่า หลายปานใดแต่ข่อยสิเอาสองเปียงนะพี่น้องสองเปียง บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป กินดื่มตอนเช้าปานใดค่ะ นี่เพียงที่สองพี่น้อง บีบลงไปค่ะบีบลงไป บีบลงไปบีบลงไปแล้วก็ อันนี้เป็นน้ำผึ้งพี่น้องน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง ของแท้ค่ะเขาเจ้าเลี้ยงแท้ของแท้ เป็นผึ้งที่ได้มาจากดอกไม้ สวนดอกไม้ก็สิหลายหน้าร้อนหน้าซัมเมอร์ เคยกินยี่ห้อนี้มา13 14ปีแล้วพี่น้องตั้งแต่ย้ายมาอยู่นี่ กินแบบเอากินกับหยังก็แซ่บนั่นนะคะ เปลี่ยนมาเป็นหลายสิบยี่ห้อแล้วก็บ่คือยี่ห้อนี้ อันนี้เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ล่ะอยู่เมืองที่ข้อยอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เขาเจ้าบดค่ะบดใส่กันกับน้ำเชื่อม บ่ได้ผสมน้ำตาลเลยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำผึ้งของแท้อีหลีค่ะ อยากซื้อไปเมืองไทยเฮาอยู่แต่ว่า ข้อยย้านเพิ่นหนักครึ่งกิโล500กรัม500กรัมค่ะ อาจสิบ่เห็นปานใด เห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ เอาแล้วบัดมาโฆษณาขายน้ำผึ้งให้เขาเจ้าล่ะ ของแซ่บเนาะของแซ่บของดีเฮาก็ว่าดี น้ำผึ้งข่อยก็สิเอาช้อนเดียวล่ะพี่น้อง เพิ่นว่า กินน้ำผึ้งหมอเพิ่นว่า กินน้ำผึ้งตอนเช้าใส่น้ำบักนาวหรือว่าบักเลมอน อุ่นๆระบบลำไส้ระบบขับถ่ายมันก็สิทำงานได้ ไปกระตุ้นระบบขับถ่ายของเฮาให้ ลำไส้สะอาดบ่ หรือว่าถ้าลำไส้เป็นแผลก็สมานแผลได้ในลำไส้เพิ่นว่าแล้วก็ ลำไส้ทำงานสะดวกดีพี่เพิ่นว่าพี่น้องน้ำผึ้งเมืองนอก เขาเจ้าบดหั่งใส่กันค่ะ ยี่ห้อแต่ข่อยกินอันนี้แพงค่ะ อยากสิราคาสูงแน่แต่ก็ คุ้มนะพี่น้องคุ้ม ก็รินน้ำลงไปที่ค่ะบัดนี้ กว่าสิเฮ็ดได้น้ำร้อนจนเย็นหมด ข่อยก็เดยเนาะ เนี่ยพี่น้องชีวิตการใช้ชีวิตใน คนอีสานในเมืองนอกนี่ค่ะ นี่ก็เป็น น้ำผึ้งที่ละลายแล้วกับน้ำ บักนาวเลมอนฝรั่ง ค่ะ ขาดแต่ขิงพี่น้องขิง ลืมหั่นขิงไว้ค่ะ ไปกินดื่มซ่าให้อร่อยก็ต้องแก้วซ่าของแท้เพิ่นว่า โอ้ยฝรั่งเนาะมันก็สิซิมก่อน เปรี้ยวๆหวานๆ แซ่บพี่น้อง ซ้อนก็ซ้อน แบบนี้เลยค่ะ แก้วกาแฟสุดนี่เป็นของแก้วกาแฟสุดเก่า ของอังกฤษจ้ะ England เพิ่นว่า Made in England นี่สุดกาแฟโอ้สุดซ่าก็สิเป็นแบบนี้เด้พี่น้องอยู่เมืองนอก พิธีที่ตองแน่ตัวจ้ะบางเทื่อ <laughs> อันนี้เป็นแก้วกาแฟ ขึ้นชื่อของสวีเดนค่ะ เรอสตรันเพิ่นว่ามันเป็นสูตรแต่เขายังอยู่สองใบ ตอนนี้มีอยู่สี่ใบทั้งหมด จักเสียไปไสเนี่ย กาแฟก็ ชีวิตคนทำงานเมืองนอกเนาะ ขนมปังปิ้งบ่ทันมันยังเช้าอยู่ข่อยยังบ่หิวมากินน้ำ กินซ่าดื่มซ่ากาแฟก่อนพี่น้อง มาค่ะมาค่ะ นี่ค่ะก้นเพิ่นก็สิเป็นลึกๆแน่แบบนี้ เย็นหมดล่ะค่าแต่โฆษณาอยู่นี่ล่ะยายน้อย